สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเขียนพยัญชนะภาษาไทยเล่มสีชมพูนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เขียนตัวพยัญชนะตัวอะไร อ่าวันนี้เราจะเขียนตัว คอคนขึงขัง พร้อมแล้วก็หยิบดินสอเลยค่ะลูก หยิบดินสอมาเลยนะคะ เขียนเลย ม้วนหัวสวยๆนะคะ อ่า ลากลงมาเลย อ่า สวยมากค่ะ นักเรียนเก่งทุกคนเลยนะ อ่า ค่อยๆลากนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัว อ่า นักเรียนค่อยๆลากไปให้ครบเก้าตัวเลยนะคะ อ่า ต่อไปแถวที่สาม อ่า ต่อไปเขียนอะไรคะ ด้านล่างตัวนี้พยัญชนะตัวคอคนสีแดง เขียนตรงจุดสีแดงนะคะ ตรงจุดสีแดงนะ อ่า ลากไปเลยค่ะ จำไว้เลยนะคะลูก ภาษาไทยเวลาเราเขียนเราต้องเริ่มที่หัวทุกครั้งนะคะลูกนะ อ่า คอคนขึงขัง อ่า เก่งมากเลยค่ะ เก่งทุกคนเลย เขียนเลยนะคะ เขียนให้หมดทุกตัวเลยค่ะลูก โอเค อ่า เหลืออีกหนึ่งแถว อ่า ลากไปเลยนะคะ อ่า ค่อยๆเขียนไปให้หมดทุกตัวเลยนะลูก เราจะได้เก่งๆทุกคนเลย อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงคะลูก ระบายสี เก่งมากค่ะ นักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืม ส่งคลิป การทำงานหรือใบงานที่เสร็จแล้วมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าสวยแค่ไหน เอ่อ คลิปนี้ก็เสร็จเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์ เสาร์อาทิตย์นักเรียนฝึกอ่านหนังสือไปได้เลยนะลูกนะ แต่เราไม่ต้องเขียนใบงานนี้ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะ โอเค บ๊ายบาย